สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 15 มกราคม 2566 นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็สิมาลงทางด้านหลักหน่วยบนให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะสำหรับวันนี้ผมก็สิใช้หลักหน่วยบนแค่ 2 สูตรเท่านั้นนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งสูตรนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าที่ ผมได้ ใช้งานใน สองงวดแล้วนะครับเนาะก็เดินทั้งสองงวดนะครับเนาะ ก็คือผม ดัดแปลงออกมาจากสูตร เก่า ที่ผมได้ลงนี่ครับสูตรเก่า งวดที่ผ่านมาผมก็ได้ลงนะครับเนาะ งวดที่ออก093ผมก็ได้ลงนี่ครับ ก็เดินมาเขาหลักหน่วย ก็ถือว่าเดินผ่านมาแล้วสองงวดนะครับเนาะนี่ครับสำหรับสูตรนี้เดินผ่านมาแล้วสองงวด ผมก็มาดัดแปลงใหม่ เพื่อให้สูตรได้น้อยตัวลงนะครับเนาะนี่ครับเขาก็เดินมา อยู่ใบเก้านี่เขาก็เดินรวมๆมาบ่ได้กัน1 9 10 11งวดรวม11งวดนะครับเนาะ ลงช่องไปแล้ว2งวดกับผ่านทั้ง2งวดนี่ครับสำหรับสูตรนี้ผมก็ดัดแปลงมาเป็นสูตรนี้นะครับเนาะ นี่ครับผมก็มาเฮ็ดใหม่ เพื่อ จะได้น้อยโตลงจาก6โตก็เหลืออยู่5โตนะครับเนาะ ก็จะได้เป็น11งวดเดี๋ยวผมทำ สัญลักษณ์ไว้ให้ใหม่นะครับเนาะว่าสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่ เคยนำโลกไปแล้ว2งวดนี่ครับ ก็คืองวดที่ออก093แล้วก็งวดที่ผ่านมาออก196นะครับ ก็ผ่านมาแล้ว2งวดนะครับสำหรับสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรเก่าที่เดินดีอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ ก็เดิน รวมแล้วก็11งวดนี่ครับสำหรับตำแหน่งที่เฮา สิใส่มาคำนวณคือ เฮาสิใส่ หลักแสนของรางวัลที่1นะครับเนาะหลักแสนหลักหมื่นนะครับ แล้วก็ เลขล่าง ทั้ง2ตัวเลยนะครับ เฮาสินำมาคำนวณแล้วก็มาบวก หลัก10เลขหมุนครั้งที่4นะครับก็ทั้งหมดก็มี5ตำแหน่งที่เราจะนำมาคำนวณนะครับ สำหรับ ผมได้ดัดแปลงมา ไม่ก็คือเฮาสิเริ่มจากงวดที่ออก703นะครับ703เริ่มเดินมานี่นะครับเนาะแต่ว่า ใบเก้าก็เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก594นี่ครับเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่594ผมก็มาตัด ที่ย้อนหลังออกอีกนะครับเนาะ เพื่อ จะได้ กระทัดรัดลงนะครับเนาะ จาก6ตัวก็จะเหลืออยู่5ตัวนะครับ ก็จะน้อยลง ตัวเลขก็จะได้ไม่เยอะนะครับเนาะ ก็ เดินมาตามนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมตี คำนวณ ให้ FC ใหม่และ FC เก่าได้รับชมนะครับเนาะสำหรับบางคนเพิ่งจะเข้ามาในวันนี้นะครับเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้เคยเห็น วิธีการคำนวณนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ ผมสิคำนวณ ให้เบิ่ง อย่างเช่นว่าสูตรแรก ข้างงวดแรกนี่ก็คือ9กับ2ตรงนี้ตำแหน่งเนาะ และเลขล่างทั้งคู่เลยจับมาตรงนี้นี่ครับก็คือ แถวตรงนี้ก็คือเลขล่างนะครับเนาะ ตรงนี้หลัก10ครั้งที่4นี่ครับหลัก10ครั้งที่4ก็คือตรงนี้นะครับเนาะ แล้วผมจะคำนวณให้เบิ่งนะครับเนาะ เราจะมาคำนวณงวดที่ออกล่าสุดเลย นี่ครับ8บวก4 8บวก4ก็จะเป็น12ก็จะได้2 2มาบวก1 2บวก1ก็จะเป็น3 3มาบวก4ก็จะเป็น7 7บวก9 7บวก9ก็ จะเป็น16ก็จะได้6นี่ครับ ก็นับไปเลย6 7นี่ครับ6และ7แล้วก็ตรงนี้ต้องบวก2พอได้7แล้วบวก2 7ก็จะได้9บวก2ได้9พอได้9แล้วก็นับเรียงแต้มเลย9 0 1ครับ งวดล่าสุดก็3ตัวท้ายรางวัลที่1ออกไปที่196ก็ เข้าเป็นงวดที่2นี่ครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะเป็นสูตรเก่าที่ลอกมาจาก กระดาษแผ่นเดิมนะครับ เพื่อ นำมา ทำใหม่นะครับ เขาก็เดินดู2งวดแล้วนี่ครับเดิน นำลงช่อง2งวดแล้วสำหรับสูตรนี้ ภาวนาขอให้เดินต่อในงวดนี้อีกนะครับเนาะ ทีนี้งวดประจำวันที่17 มกราคม 2566นะครับเนาะ ตำแหน่งที่เราจะนำมาคำนวณก็เขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยนี่ครับ เขียนไว้แล้วนะครับเนาะสำหรับตำแหน่งที่เราที่ นำมาคำนวณนะครับ สำหรับ งวด ประจำวันที่17นะครับเนาะ เอามาคำนวณกันเลย 1บวก5ก็จะเท่ากับ6 6มาบวก5ก็จะเป็น11ก็จะได้1 1มาบวก8ก็จะเป็น9 9มาบวก2ก็จะเป็น11ก็จะได้1นะครับเนาะ สำหรับ งวดนี้ งวด ประจำวันที่17มกราคม ก็จะได้1เป็นตัวแรกนะครับเนาะ ก็จะได้1 1แล้วก็2นะครับ แล้วก็2ไปบวก2คงที่บวก2ค่า x เอาก็จะเป็น4แล้วก็นับเรียงแต้มไปเลยทีนี้4แล้วก็5แล้วก็6นี่ครับสำหรับ สูตรนี้นะครับเนาะก็เดินมาแล้ว2งวดลงช่องไปแล้ว2งวด วันนี้จะเดินต่อหรือไม่ นี่แหละนะครับเนาะวันนี้เราที่มาเบิ่งงวด ว่า สูตรที่2นะครับเนาะสูตรที่2ว่าผิดอยู่เรื่อยเลยนะครับเนาะ สูตรที่2สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะนำลงช่องเป็นครั้งแรกนี่ครับ เดินมาแล้ว5งวดนี่ครับเพิ่งเดิน5งวดสูตรนี้นะครับเนาะ สำหรับตำแหน่งที่เราจะนำมาคำนวณก็คือ หลักพันหลักพันของรางวัลที่1นี่ครับ สูตรนี้หลักพันของรางวัลที่1แล้วก็มาบวก หลักหน่วยล่าง บวก6คงที่นี่ครับ3ตำแหน่งที่เราจะนำมาคำนวณนะครับเนาะ ก็เดินมาแล้ว5งวดนี่ครับเดินเข้ามาแล้ว5งวด ทีนี้ ตำแหน่งก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งคำนวณก็เขียนไว้เหมือนเดิมแล้ว เรามาคำนวณกันเลยนะครับเนาะ สำหรับ สูตรนี้ก็เริ่มเดินตั้งแต่ งวดที่ออก106นี่ครับ ก็มาตามหลักหน่วยนี่นะครับเนาะงวดที่2ก็ ต่อมาเขาเลข9นี่ครับ งวดที่3ก็เลข5นะครับเนาะ งวดที่4เลข3นี่ครับ ในงวดล่าสุดนะครับเนาะเดี๋ยวผมตีคำนวณให้เบิ่งใน งวด ล่าสุด ที่ออกไปนะครับเนาะ5บวก4ก็เป็น9 9บวก6ก็เป็น15ก็จะได้5พอได้5ก็นับเรียงไปเลย5 6 7พอถึง7ก็บวก2ก็จะเป็น9นะครับ ก็เข้าไปที่ หลักหน่วยบนคือเลข6งวดล่าสุดนี่ครับ ทีนี้เราจะมาดูงวด ใหม่เลยงวดประจำวันที่17เลยนะเนาะ17มกราคม66 7บวก8นะครับ7บวก8ก็จะเป็น15ก็จะได้5 5มาบวก6ก็จะเป็น11ก็จะได้1ก็จะได้เหมือนงวดนี้เลยนี่ครับตัวเลขนี่ครับ ก็จะได้ ไปที่1 2 3 5 1 2นะครับ แล้วก็3พอถึงตัวที่3นี่ ต้องบวก2ตรงนี้เนี่ยครับต้องบวก2ต้องบวก2ตรงนี้ บวก2ก็จะ เป็น5ก็จะเป็น5เลยนี่ตรงนี้ตัวสุดท้ายได้เลข5นี่ครับ ทีนี้ผมก็จะ นำทั้งสองสูตรนี้มา ชนให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวผม ตำแหน่ง หลักสิบผมก็เคยเอาลงให้ดูแล้วนี่ครับชนให้ดูแล้วหลักสิบ นี่ครับก็ได้9012นะครับเนาะ ทีนี้ ทางด้านเลขศูนย์เดี๋ยวนี่ครับผมตัดออกให้ นี่ครับก็คือ เลขศูนย์ติดดับขาดบนนะครับ อาจจะชนที่3สูตรก็จริงแต่ว่าติดดับนะครับ สูตรนี้ยังไม่หลุดเลย เดินมานานแล้วนี่ครับ แต่บางคนก็อาจจะลองเสี่ยงดูก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ากองสลากไม่มีเลขดับอยู่แล้วนะครับเนาะ แต่ผมทำขึ้นมาเองเลขดับนะครับเนาะอันนี้ก็พูดกันตรงๆนะครับเนาะแล้วผมจะเขียนเอาสูตร ตัวนี้ลงไปนะครับเนาะ1 2 4 5 6สูตรแรก1 2 4 5 6นะครับ ลายมืออาจสิว่าสวยนะครับเนาะ หลักหน่วยบน นี่ครับสำหรับสูตรงวดนี้นะครับเนาะ หน่วยบน นี่คือ10บนนี่ครับ นี่คือ10บนนี่คือหน่วยบน เดี๋ยวเราจะเอา สูตรที่2ก็คือสูตรนี้นะครับเนาะ1 2 3 5เขียนลงไปเลย1 2 3 5สูตรนี้ได้4ตัว สูตรนี้เป็นสูตร4ตัวนะครับเนาะเพิ่งเดินมา5งวด มาชนกันนะครับเนาะชนกันให้ FC ได้ไว้พิจารณาก่อนเดี๋ยวทีนี้ คลิปต่อไป ก็จะเป็น คลิปสรุปเลย ในวันนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมสรุปเลขบนให้ คลิปที่2คลิปต่อจากนี่เลยนะครับเนาะ FC ก็ค่อยติดตามชมชุดสรุปบนเลยนะครับเนาะ คลิปนี้ก็คือเป็น หลักหน่วยลงให้ FC ได้ชมกันบางคนก็มัก เป็นหลักๆไปนะครับเนาะหลัก10อาจสิบ่มักหรือหลักหน่วยอาจสิบ่มักหรือมักแค่หลักใดหลักหนึ่งเนาะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งตัวชนกันเลย ตัวที่ชนนะ ก็คือ เลข1แล้วก็ เลข2เลข2แล้วก็ เลข5เลข5นี่ครับ สำหรับตัวที่ชนก็จะมีแค่3ตัว สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะ หลักหน่วย ก็จะ ได้แค่3ตัว2 1 2 5ก็จะได้1 2และ5นี่ครับ สำหรับทางด้านหลักหน่วยนี่คือหลักหน่วย หน่วย นี่คือ10 10นี่ครับ FC ชื่นชอบก็พิจารณาได้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปแล้วก็ตัดดับอะไรทุกอย่างให้ดูนะครับเนาะจับคู่ให้ดูว่าชอบตัวไหนนะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเป็นสูตรการคำนวณขึ้นมานะครับเนาะอดีตก็เดินดีแต่ว่าอนาคตบ่รู้นะครับเนาะว่าสิเดินต่อหรือว่าเดินแต่ว่า บางครั้งก็มีเดินบางครั้งก็มีหลุดนะครับเนาะ สูตรเลข บางครั้งก็มีเดินบางครั้งก็มีหลุดแต่ว่าสูตรนี้เดินมาแล้ว2งวดนะครับเนาะ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ใดชอบ ก็นำไปพิจารณาได้ผู้ใดว่าชอบก็ผ่านนะครับเนาะเบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปสรุปบนเลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ